ถวายนะจ๊ะ
ให้โยมสุขภาพแข็งแรงขอให้รวยๆนะครับ
สาธุ
เดินดีๆเดี๋ยวตกบันได
หมุน
หมุนหมุน
หมุนหมุน อาจารย์มาทำอะไร อาจารย์ให้ผมทำอะไรให้ผมทำอะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆซักผ้าหรือยังเนี่ย
อาจารย์ครับ
หลวงตาสดใสให้ซักผ้าไหม
น้องตาสดใสซักให้แล้ว
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ครับพูดจริงนะครับไม่ได้โม้
จริงไหม
พูดจริงนะครับ
ตาสดใสให้ไปซักผ้าไม่ใช่หรือ ใช่ไหมใช่ไหม
นะครับ
เออแต่ว่าอาโปหายไปไหนอ่ะเนี่ยอาจารย์ตามหาโยมหายไป
อาจารย์ตามหาอยู่ครับ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เมื่อกี้ผมเริ่มใส่สบงอยู่
อ๋อเริ่มใส่สบงอยู่ แล้วแปลผ้าจากไหนเนี่ย
อาจารย์สดใสซักให้ผมก็เลย ครับ
จำได้ไหม
โยมไม่สุรัตนา
เร็ว
โยมไม่สุรัตนามาไหนอะโยมไม่สุรัตนา โยมไม่สุรัตนา
เคาะประตูดิ เคาะเคาะ
วันนี้โยมแม่เอาอะไรมาให้รู้ไหม
ช็อกโกแลต
ใช่
ตามหาเหนื่อยมากเลยมา
ในกรุงเทพ
ค่ะแล้วไงต่อคะกรุงเทพนี่แหละค่ะ
กรุงเทพเหมือนเดิม
ค่ะ
แม่ผมก็กรุงเทพ
เหรอแล้วผมเกิดที่ไหนเนี่ย
ครับ สระบุรี
เหรอ เออแล้วเรียนหนังสือชั้นไหนคะ
ผมเรียนชั้นหนึ่งครับ
ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นบนชั้นบนหรือชั้นล่าง
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งก็คือชั้นป.1 ครับ
อ๋อคิดว่าอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
ป .2 ใกล้ๆชั้นป.1 เลยครับ
เหรอแล้วนี่ท่องบาลีได้เยอะยัง
ครับ
ได้เยอะ
อิติปิโสได้ครับ
อิติปิโสเหรออ๋อ
108 จบ
อ่ะลองดูสิ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตานังพุทโธภะคะวา ติ
อ่าโอเค เดี๋ยว แล้วรู้ไหมโยมชื่ออะไรเนี่ย
โยมชวนคุยเลยโยม
โยมแม่สุรัตนา
โอ้โหจำได้ด้วยแล้วรู้ไหมโยมแม่ไปไหนมาเนี่ย
ครับ ไปซื้อช็อกโกแลตมาให้
ที่ไหนซื้อมาจากที่ไหนรู้ไหม
เซเว่น
โอ้โห ซื้อมาจากอิตาลีนะจ๊ะ ประเทศนอกนะจ๊ะ
ประเทศนอก
จ้าที่เนนเคยฉันไหมใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมเคยฉันใช่ไหม
เคยฉันตั้งแต่
ตั้งแต่เป็นโยม
ป่าครับตั้งแต่ อาจารย์นุชใจเอาให้
ถวายนะจ๊ะ อ่าเอาเลยอ่ะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปโช ติละโส ยะถา สัพพิติโย วิวัญชันตุสัพพะลายโย สุธนาสีริสเนจังตาโลธรรมะขัง พระลังขอให้โยมสุขภาพแข็งแรงขอให้รวยๆนะครับ
สาธุ
เจริญพร
โยมว่าไงลูก
ขอบคุณโยม ขอบคุณครับโยมสุ
โยมแม่สุรัตนา
ไป เหมือนกัน
เดินดีๆเดี๋ยวตกบันได
ป่าตาย หวยประพรนอป่าสะพังออกมังคัน จังว่าโอย นอ จังว่าเสียงเสียงสองประโคมกองดนตรีนำนองพระภูมิบดินทราราชา